โครงการช้างโมบายฟุตบอลคลินิก ไทยเบฟ เราพร้อมที่จะมอบโอกาสให้กับเยาวชน ในการเข้าถึงการเรียนรู้และการฝึกฝนทักษะทางกีฬา ที่พร้อมกับการปลูกฝังการมีน้ำใจนักกีฬา สร้างคนด้วยกีฬา สร้างคุณค่าด้วยสปอร์ตแมนชิพ เพื่อพัฒนารากฐานของเยาวชนไทยไปสู่นักกีฬาระดับอาชีพในอนาคต เป้าหมายที่จะพัฒนาโครงการช้างโมบายฟุตบอลคลินิกไปให้ถึง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย พร้อมที่จะกระจายโอกาสเพื่อให้ความรู้ด้านกีฬาฟุตบอลแก่เยาวชน เราดำเนินการต่อเนื่องในหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย สร้างพื้นฐานการเรียนรู้ให้กับเยาวชน อย่างมีมาตรฐาน พัฒนาทักษะที่ดีขึ้นให้กับเยาวชนไทย ต่อเติมความฝันของเยาวชน สู่การเป็นนักกีฬามืออาชีพ เป็นสะพานที่เชื่อมต่อให้เขาเหล่านั้นได้ค้นพบศักยภาพของตัวเอง เพราะเราเชื่อว่าเยาวชนคือแก่นของการพัฒนาที่ยั่งยืน การนำเอากีฬามาเป็นเครื่องมือปลูกฝัง พัฒนาเยาวชน ให้ได้เข้าใจถึงบทบาทเกม กติกา ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา จะนำไปสู่การพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป ไทยเบฟ ร่วมส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ พัฒนาวงการกีฬาสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน